สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับด่านใหม่ด่านที่2นะครับผม ในวันนี้เราจะมาสู้กับซอมบี้อีกเช่นเคยนะ ก็เตรียมมาแล้วหลายตัวเหมือนกันนะครับ หัวหอมแครอทอะไรก็เตรียมมาเหอะ เรามาใส่ในช่อง3ช่องนะครับ3ช่องกากบาทเวลาที่ แล้วเราก็จะเอาสายฟ้ามาแปะใส่ด้วย เวลาที่เราใช้ใบไม้ เพิ่มพลังไอตัวไออะไรนะ มันก็จะได้ไปด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ใบไม้เพิ่มพลังใส่ตัวไฟฟ้า ไอทานตะวันของเราก็จะปลีดอกออกผลมาด้วยนะครับทุกคน ผมก็จะใส่ข้างล่างแล้วข้างบนด้วยนะฮะณตอนนี้ซอมบี้มาใกล้จะถึง บ้านเราแล้ว ยังไงก็ให้มันฆ่าไปทิ้งไปก่อนนะฮะ แล้วก็รอสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเหรียญลงมาเดี๋ยวก็จะแปะอีกตัวหนึ่งครับผม โอเค พอเหรียญมาปุ๊บผมเอาหัวหอมไปก่อนแล้วกัน พอเหรียญมันเริ่มมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผม ค่อยเอาตัวละครอื่นๆเข้ามาตามเอาสายฟ้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน นะเดี๋ยวข้างล่างก็เดี๋ยวเราเอาเป็น พริกหยวกแล้วกันกับ ไอ้แก้วมังกร วางใส่ แก้วมังกรใส่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะใส่ใบไม้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ มันจะได้ไอ้ทานตะวันของเราจะได้ทำงานไปด้วยนี่ฮะ เห็นยิ้มแจ่มเลย ได้มาตั้ง300นิดๆเลย โอเค ข้างบนก็ใส่อันนี้อีกแล้วกัน ทานตะวัน ไม่ใช่ แก้วมังกร แล้วเดี๋ยว ช่องล่างก็ใส่พริกหยวกไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่องตรงกลางก็ เป็นแก้วมังกรอีกรอบนึง สลับกันให้มันดูสวยไว้นะ แล้วตอนนี้ซอมบี้มันบุกมาเยอะมากเลยทุกคน ก็เริ่มฆ่ามันไปกัน นี่เวลาเราใส่ตัวคูณปุ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ มันก็คูณไปด้วยนะทุกคน เก็บใบไม้อีกตัวนึงนะครับ ใบไม้มาแล้ว และส่วนในช่องตรงกลางผมก็จะใช้เป็น แก้วมังกรแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อนมันก็ขึ้นเพิ่มมาแล้ว นี่เห็นไหมฮะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งขึ้นมาเลย ได้900กว่า มีตังค์ใช้เหลือๆแน่นอนนะทุกคน โอเค ฉากสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวซอมบี้มาใกล้จะหมดแล้วฮะ ก็ผมก็จะเพิ่มไปให้อันนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ นี่ฮะ มันก็จะปลีดอกออกผลมา เดี๋ยวค่อยว่ากันในการจัดวางต่อไป วันนี้วางตรงกลางแล้วกัน พริกหยวกวางตรงกลางอีกที เนี่ยเดี๋ยวก็เอาแก้วมังกรวางข้างๆมันในช่อง ที่2จากซ้ายขวา ซ้ายมาขวานะ ไอตัวนี้มันคือปล่อยขึ้นสัญญาณอะไรก็ไม่รู้นะ ที่มันขับรถ แมคโครมา เอาเป็นว่าขึ้นสัญญาณ เดี๋ยวเราใช้ไอ้ กระหล่ำไปต่อยมันแล้วกัน อันตัวนี้ก็เอาหัวหอมไปก่อน เดี๋ยวเอากระหล่ำไปต่อยมันดีกว่า โอเค ตายเป็นที่เรียบร้อย เหลือตัวนี้อีกตัวนึง ก็เอากระหล่ำไปต่อยมันเลยดีกว่าเนาะ ถ้ามันยังไม่ตายก็ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง ไก่คืบคานกระหล่ำไปต่อย โอเคเอ้ยผักกาดขาวดิไม่ใช่กระหล่ำ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผม อย่าลืมมาดูกันนะครับ